เอา <coughs> มาพบพ้อกันอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับอ่าแนวทางรัฐบาลไทยใครเนี่ยจักหน่อยล่ะพี่น้อง แม่ครัวต้มน้ำต้มน้ำเอียงก่อนเลยยอดบักลำไยเสี้ยนลูกแฝดว่าต้มยอดบักลำไยเด้อแก้ไขวัดไงแก้อันนั้นว่าสั่นเอามาต้มกินสามยอดเออเศร้าไอเศร้าไอแต่ว่าก็ยังมีหวัดอยู่นิดหน่อยพี่กรณ์กทมอ่ะอดใจรอเด้อพี่น้องเพิ่นจะมาโค้งเพิ่นมักจะมาโค้งสุดท้ายดอกสำหรับพี่กรณ์กทมแล้วปูสี่ศูนย์หลักสิบบนหนึ่งสองหกเจ็ดแปดเก้าเข้าที่เก้าแต่ว่าเพิ่นเอาเก้ามาเป็นหลักหน่วยบาดนี้เด็กกอดข้อกันมาเอาบ่เกินมืออื่นอีกมือสองมือเดี๋ยวแม่ครัวไปตามปูสี่ศูนย์เนาะ เอฟ ซี ก็คอมเมนต์กันเข้ามาอยู่ดีว่าพาไปตามปูสี่ศูนย์ในเด้อแม่ครัวว่าสั่นสิบล่างหกแปดเก้าหน่วยล่างหลุดแต่ว่าสิบเข่าแปดอ่ะเลขมีที่มาสายด่วนมีที่มามืออื่นเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดค่อยติดตามสายด่วนมืออื่นค่ะพี่น้องวันที่สิบสามสายด่วนจะส่งเข้ามาเพราะว่าแม่ครัวกับแจ้งไปทั้งสองหลายรอบแล้วอ่าเข้าตรงๆมาสามงวดสองงวดซ้อนสามงวดแปดห้าแล้วก็มาเว้นเจ็ดเจ็ดแล้วก็มาเข้าหกหนึ่งแล้วก็มาเข้าแปดเจ็ดเด็กสามคู่เนาะพี่น้องเนาะเซียนบุรีรัมย์เพิ่นว่ามือแรงมือแรงคือมืออื่นนี่ล่ะเพิ่นว่าเอาย่ำแรงๆเด้อว่าซั่นเพราะว่าอันจังสิบ่มีเสียงรบกวนแน่ว่าซั่นเพิ่นว่าเบิ่งแน่ให้เก้าเจ็ดออกเก้าแปดอ่ะเซียนบุรีรัมย์ให้แปดเจ็ดบนออกแปดเจ็ดล่างคนชัยภูมิสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรหนึ่งฟันสามกับสี่สูตรสองฟันหกกับเจ็ดสิบหน่วยล่างมาแล้วคนชัยภูมิคนชัยภูมิอันนี้ออกไปแล้วเนาะ บนตัวเดียวล่างตัวเดียว ฟันมาแล้วพี่น้อง เอาสำหรับผู้รอสายด่วน แล้วก็ผู้รอเซียนบุรีรัมย์เนาะ เซียนคนไต่แหม่เซียนคนไต่เพิ่นได้สิโทรเข้ามาหาแม่ครัว สิบหกพย หกแปด ล่าสุดคนชัยภูมิ ล่าสุดคนชัยภูมิ ฟันธง บน มาแล้วล่าสุดคนชัยภูมินี่มีสูตรแม่นๆหลายเด้พี่น้อง อ่ะ กะถือว่าดีขึ้นแล้วล่ะพี่น้องต้มน้ำอุ่น ยอดปักลำไย เออเพิ่นว่าโอ้เสียงกำลังสิขึ้นมาแล้วพี่น้อง โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อเซียนลูกแฝดเอ้ย เซียนบุรีรัมย์นัดตอนเย็นจะเป็นเย็นมื้อนี้หรือเป็นมื้อใดน้อเพิ่นว่า สายด่วนที่มาสายด่วนมีที่มาเป็นมืออื่นเด้อพี่น้องเด้อสายด่วนมีที่มาใจเย็นๆเด้อ มืออื่นนี่แม่ครัวสิไปตามเลขปู อ่าเลขปูสำนักสงฆ์สามัคคีธรรม มืออื่นนี่ แล้วก็แม่ครัวก็สิเอาพันหอยไปส่งเพิ่นส่งปูพร้อม เพราะว่าปูว่าปูอยากได้พันหอย เพราะว่าแม่ครัวนี่เอาไป ออมไปวัดมื้อนั้น ครู่จานว่าหลวงพี่ว่า โอ้ยเอามาเลี้ยงแน่พ่อใหญ่เบะว่าซั่นคือแซ่บอยู่ว่าซั่นเด้ ฮะ ครู่จานไก่ว่า เนาะ คลิปต่อไป แม่ครัวสิฟัน จับล่างให้โดยตรง คลิปต่อไป มืออื่นบ่เนี่ยมืออื่นแม่ครัวอาจจะแวะไปหาปูก็ได้เด้อมืออื่นนี่ปูสี่ศูนย์เพราะว่าออกจากอ่าสำนักสงฆ์สามัคคีธรรมละอาจจะจะมาแวะเพิ่นกะ ก็เป็นได้เนาะ พอเซียนคนใต้ คือบ่เห็นโทรมาหาแม่ครัวแน่เนาะ ฟันธงบน อันนี้เพิ่นฟันบนล่างนี่นี่เนาะ อันนี้เพิ่นฟันบนล่าง ไม่ปักหลัก อันนี้เพิ่นฟันตัวเดียวไหม บน ฟันขาดเลยพี่น้อง ขาดเครื่องคอรอ ฟันล่าง ตัวเพิ่นประกันสิบบนล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นเด้ เดี๋ยวแม่ครัวสิลงให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ สิบบน อาจจะเป็นโลกเลขโอ้เลขของลูกเลยสิบบนล้านเปอร์เซ็นต์ เพิ่นฟันธงได้เลยคนชัยภูมินี่ หก แปด ศูนย์ สอง อันนี้ล่าง อันนี้บนบ่ปักหลักคือได้บุ อันนี้สิบบนล้านเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เพิ่นว่าเขามาแล้วห้าสิบสามงวดว่าซั่น ห้าสิบสามงวดผิดหกงวดนี่ สิบบนล้านเปอร์เซ็นต์ โอ้ ถึงแม้นหลายตู่เฮากับปักหลักเนาะพี่น้องเนาะ แนมใบเบิงเนาะ แนมใบเบิง ถึงแม้จะเป็นสี่ตู่เฮาก็แนมได้เพราะว่าหยัง เพราะว่าปักหลัก อ่ะคนชัยภูมิ ฟันธงห้า ฟันธงบนห้าล้านเปอร์เซ็นต์แสดงว่าตัวนี้อยู่หลักสิบ ห้าต้องอยู่หลักหน่วยต้องเป็นหกห้าแปดห้าศูนย์ห้าสองห้า อ่า แนมไว้เด้อพี่น้องเด้อแนมไว้ แนมไว้ซอยกัน ฟันธงล่างสาม อันนี้เพิ่นฟันธงห้า บน อันนี้สิบบนล้านเปอร์เซ็นต์แสดงว่าห้าต้องอยู่หลักหน่วย ถ้าห้าอยู่หลักหน่วยก็ต้อง หกห้าแปดห้าศูนย์ห้าสองห้าสี่คู่พี่น้อง เอ้า ไผก็จับได้ถ้าเป็นลักษณะนี้เนาะพี่น้องเนาะ แสดงว่าเพิ่นจับหลักหน่วยหลักสิบมาให้เฮาแล้ว เอาแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางของคนชัยภูมิ ล่าสุดฟันธงมาแล้ว เอาห้าบนตัวเดียว ล่างสามตัวเดียว หลักสิบบนล้านเปอร์เซ็นต์หกแปดศูนย์สองเอาไปหาไปไว้ที่หลักหน่วยเด้อ <coughs> แสดงว่า หลักสิบต้องเป็นคู่ เนาะพี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางของคนชัยภูมิ เอาขอบคุณขอบคุณคนชัยภูมิที่ส่งตัวเลขแนวทางเขาช่องแม่ครัวเนาะ แม่ครัวกับพ่อมีสิ่งใดที่จะตอบแทนขอให้ท่านอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ขอให้ท่านร่ำรวยน้ำใจหรือว่าร่ำรวยเงินทองไปนานๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้แม่ครัวได้เด้อพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ